Check one two. ธรรมดาคนเราก็เสียชีวิตได้หลายทางอยู่แล้วนะครับ ไม่ว่าจะเป็นอุบัติเหตุหรือโรคภัยไข้เจ็บต่างๆ นานา วันนี้เราจะพาไปดูผู้คนที่เสียชีวิตด้วยวิธีที่มันแปลกประหลาดมากๆนะครับ บางอันนี้ก็แบบไม่น่าจะเป็นไปได้ด้วยซ้ำมาเริ่มกันที่โดนลูกเบสบอลตกใส่หัวตายนะครับ เหตุการณ์นี้เกิดขึ้นในปี หนึ่งเก้าเจ็ดศูนย์ มีเด็กชายอายุ สิบสี่ ปีที่ดวงซวยสุดๆ คนหนึ่ง เขาชื่อว่าอลันนะครับ มีวันหนึ่งเขาได้ไปดูแข่งเบสบอลที่สนามแข่งกับเพื่อนๆ และทันใดนั้นในขณะที่เขาหันหน้ามองไปทางอื่น ก็ได้มีลูกเบสบอลที่ผู้เล่นในสนามตีมาสุดแรง และมันก็ลอยมาเข้าหัวของเขาเต็มๆ อลันเขาสลบไปประมาณหนึ่งนาทีนะครับ และเพื่อนๆที่มาด้วยกันก็เลยได้ถามอาการเขาว่าเป็นยังไงบ้าง เขาก็ได้ตอบกลับไปนะครับว่าเขาไม่เป็นไรสบายดี แต่ถึงอย่างนั้นหน่วยพยาบาลในสนามแข่งก็มาช่วยเช็คอาการของเขาอีกทีนะครับ แล้วก็ได้ให้ยาแก้ปวดกับน้ำแข็งมาประคบหัว เขาได้บอกกับทุกๆคนว่าไม่เป็นไร เพราะว่าเขาอยากดูการแข่งขันต่อ แต่พออลันนั่งเชียร์ต่อได้ไม่นาน โลกมันก็เริ่มหมุนนะครับ เขาเริ่มควบคุมตัวเองไม่ได้ เขาสับสนแล้วก็เริ่มเวียนหัวมากๆ และหลังจากดูแข่งขันเสร็จนะครับ พ่อแม่ของอลันก็ได้พาเขาไปโรงพยาบาลอีกหลายที่ แต่ไม่ว่ายังไงอีก สี่ วันต่อมาเขาก็ได้เสียชีวิตลง และเหตุที่เขาเสียชีวิตก็เพราะว่ามีเลือดคั่งในสมองจากแรงกระแทกนะครับ ต้นกระบองเพชรล้มทับตาย ชายคนหนึ่งเขาชื่อเดวิด เขาได้ปืนลูกซองมาใหม่นะครับ และเขาก็อยากไปทดลองยิงดู เดวิดได้ขับรถเข้าไปในป่าลึกนะครับ แล้วก็ได้ลองยิงต้นกระบองเพชรต้นเล็กๆ สองสาม ต้น พอยิงต้นเล็กๆเสร็จเขาก็อยากจะลองยิงต้นใหญ่ๆดูบ้าง เดวิดก็เลยเดินไปจนเจอต้นกระบองเพชรต้นหนึ่งใหญ่มากครับ สูงประมาณ แปด เมตร อายุไม่น่าต่ำกว่าร้อยปี เดวิดใส่กระสุนปืนจากนั้นก็ยิงใส่ต้นกระบองเพชรต้นนั้น แต่มันพลาดตรงที่เขายืนใกล้ต้นกระบองเพชรมากเกินไป พอเมื่อเขายิงต้นกระบองเพชรเสร็จปุ๊บ ต้นกระบองเพชรก็ได้ล้มลงมาทับตัวของเขา และไหนจะหนามแหลมๆของต้นกระบองเพชรอีก ทำให้เขากระดิกตัวไม่ได้และเสียชีวิตในเวลาไม่นาน เครื่องบินบังคับชนตาย มีคุณลุงคนหนึ่งชื่อโรเจอร์นะครับ อายุ หกสิบ ปี เขามีงานอดิเรกก็คือการเล่นเครื่องบินบังคับวิทยุ แล้ววันไหนว่างๆอากาศดีๆ ลุงแกก็จะชอบมาเล่นเครื่องบินบังคับเป็นประจำ แล้วมันมีอยู่วันหนึ่งครับ มันเป็นวันที่อากาศดีแล้วก็แดดแรงจัด ลุงแกก็ไปเล่นเครื่องบินบังคับเหมือนอย่างเคย แต่วันนั้นแดดมันแรงมากครับ แดดมันส่องเข้าตาลุงแก จนมันทำให้ลุงโรเจอร์มองไม่เห็นเครื่องบินที่ตัวเองบังคับอยู่ ว่ามันกำลังบินเข้ามาหาลุงแกด้วยความเร็วสูงสุด เครื่องบินบังคับเครื่องนั้นมีน้ำหนักประมาณ สาม กิโลนะครับ และเครื่องบินก็ได้บินเข้าชนกับหัวของลุงโรเจอร์เต็มๆ ทำให้ลุงแกสลบไปแล้วก็ได้เสียชีวิตที่โรงพยาบาลในเวลาต่อมา เครื่องบินตกเพราะจระเข้ ในปี สองพันสิบ มีเครื่องบินโดยสารขนาดเล็กตกที่ประเทศคองโก เที่ยวบินนั้นมีผู้โดยสารและนักบินรวมกัน ยี่สิบเอ็ด คนนะครับ แล้วก็มีคนเสียชีวิตไปถึง ยี่สิบ คน รอดมาได้แค่คนเดียว เจ้าหน้าที่ก็เลยได้ถามคนที่รอดชีวิตคนนั้นนะครับว่ามันเกิดอะไรขึ้น ทำไมเครื่องบินถึงตก พอหนุ่มคนนั้นเขาก็เลยได้เล่าให้ฟังนะครับว่าในขณะที่เครื่องบินบินอยู่บนฟ้า จู่ๆก็มีจระเข้ตัวหนึ่งออกมาจากกระเป๋าเดินทางของผู้โดยสารคนหนึ่ง ที่แอบเอาจระเข้ขึ้นเครื่องมา และมันก็ทำให้ผู้โดยสารทุกคนตกใจแตกตื่นวิ่งไปวิ่งมาบนเครื่องบิน จนสุดท้ายทุกคนได้ไปยืนรวมตัวกันแถวหน้าเครื่องบินใกล้ๆกับห้องของนักบิน มันทำให้เครื่องบินเสียจุดสมดุลของน้ำหนักบนเครื่อง เครื่องบินเลยได้เสียการควบคุมจนเครื่องตกในที่สุด แต่ที่มันพีคกว่านั้นก็คือตอนเครื่องบินตกเนี่ยไอ้จระเข้ตัวนั้นมันดันรอดเฉยเลยนะครับ ไก่ตีโดดเตะตำรวจ รอบนี้มาใกล้บ้านเราหน่อยครับ มาที่ฟิลิปปินส์ มีตำรวจหน่วยหนึ่งได้บุกจับซุ้มไก่ชนที่ผิดกฎหมายแห่งหนึ่ง แล้วในขณะที่กำลังยึดของกลางต่างๆนะครับ หนึ่งในของกลางนั้นก็คือไก่ชน และก็มีตำรวจคนหนึ่งพยายามจับไก่ชนตัวหนึ่งที่กำลังวิ่งหนีอยู่ ในตอนนั้นเขามองไม่เห็นนะครับว่าไก่ชนตัวนั้นมันมีใบมีดที่คมกริบติดอยู่ที่ขา ไก่ได้เตะเข้าที่ต้นขาของตำรวจคนนั้น และใบมีดมันก็ตัดเข้าเส้นเลือดใหญ่ทำให้ตำรวจคนนั้นได้เสียชีวิตเพราะเลือดไหลไม่หยุดนะครับ นักฟุตบอลชาวอินเดียคนนี้เขาเสียชีวิตจากการที่เขาทำประตูได้และเขาตีลังกาดีใจ แต่มันดันผิดพลาดทำให้คอของเขากระแทกลงกับพื้นอย่างแรง และกระดูกสันหลังของเขาก็ได้รับบาดเจ็บอย่างหนัก เขาได้ถูกนำตัวส่งโรงพยาบาลและทีมแพทย์ก็ได้ผ่าตัดพยายามช่วยเหลือเขาอย่างเต็มที่ แต่สุดท้ายเขาก็ไม่รอดนะครับ และจากเหตุการณ์ทั้งหมดที่เราเอามาฝากกันในวันนี้ แค่อยากจะฝากบอกพี่ๆน้องๆทุกคนว่า ปีใหม่กลับบ้านไปหาครอบครัวกลับไปฉลองกับเพื่อนๆ ยังไงก็ขับรถดีๆ เดินทางปลอดภัยนะครับ แล้วเจอกันใหม่ปีหน้าครับผม Check one two.